ใครจะไปเชื่อว่าอลิสซง เบ็คเกอร์ผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนจะกลายเป็นฮีโร่ให้กับลิเวอร์พูลหลังจากที่เขาขึ้นโหม่งประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายทำให้หงส์แดงบุกเอาชนะเวสต์บรอมวิชมาได้สองประตูต่อหนึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งชัยชนะของเดอะเรดในครั้งนี้เป็นเหมือนการเปิดทางสว่างให้กับพวกเขาในการลุ้นท็อปโฟร์มากยิ่งขึ้น เพราะตอนนี้ทีมของกุนซือเจอเจนคอปมีแต้มตามหลังเชลซีทีมอันดับสี่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น และยังเหลือการแข่งขันอีกสองเกม ซึ่งอะไรๆก็สามารถเกิดขึ้นได้ แล้วห้าประเด็นสำคัญในเกมนี้ที่ว่ามันคืออะไร เอาเป็นว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ประเด็นที่หนึ่งอลิสซองฮีโร่โคตรเพชฌฆาต ซึ่งแฟนบอลคงมีโอกาสได้เห็นผู้รักษาประตูขึ้นมาทำประตูกันหลายครั้งแล้ว แต่สำหรับสาวกเดอะคอปนี่เป็นครั้งแรกที่นายทวารของพวกเขามีชื่อบนสกอร์บอร์ดในฐานะผู้ทำประตูเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสร ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าอาริซอนเบเกอร์คือนายทวารจอมหนึบและมักจะช่วยเซฟลูกยากๆได้หลายต่อหลายครั้ง และในแมตช์นี้หลังจากที่เขาเสียประตูแรกไปเขาก็ไม่พลาดอีกเลย แต่อย่างไรก็ตามสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งยังไม่เพียงพอสำหรับทีมที่จะทำอันดับท็อปโฟร์ด้วยเหตุผลนี้อลิสซองจึงตัดสินใจขึ้นมาหน้าประตูตอนที่ทีมได้ลูกเตะมุมช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้าย โดยหมายมั่นปั้นมือว่าจะสร้างประโยชน์จากจังหวะนี้ให้ได้ แน่นอนว่าในช่วงเวลานั้นแฟนบอลของลิเวอร์พูลจำนวนมากคงอาจจะบ่นหรือไม่ก็อาจจะสบถตอนที่เห็นอลิสซองวิ่งเข้ามาอยู่ในกรอบเขตโทษ เพราะหากจังหวะนี้เจ้าบ้านตัดบอลได้แทนที่ทีมจะได้แต้มก็มีสิทธิ์จะไม่ได้อะไรเลยหรืออาจจะโดนสวนกลับได้ แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างกลับเข้าทางอลิสซงเพราะใครจะไปคิดว่าจังหวะนั้นอลิสซงยืนอยู่โล่งๆไม่มีคู่แข่งมาประกบ ขณะที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็เปิดลูกเตะมุมแม่นอย่างกระจับวางทำให้อลิสซงพร้อมสะบัดหัวส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายอย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งถ้าหากจบซีซั่นนี้แล้วลิเวอร์พูลสามารถคว้าโควต้าไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ แน่นอนว่าประตูของอลิสซงคือหนึ่งในกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเขาได้มีโอกาสไปลุยศึกถ้วยใบโตของยุโรปในฤดูกาลหน้าได้ ประเด็นที่สองติอาโก้โชว์ฟอร์มขึ้นในช่วงท้ายซีซั่น ซึ่งแมตช์นี้ช่วงต้นเกมลิเวอร์พูลทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก แถมพวกเขายังตกเป็นรองศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากการเล่นเกมรับที่น่าผิดหวัง อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่นานหงแดงต้องขอบคุณการเล่นเร็วของฟาบินโญที่นำไปสู่ประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งของโมฮัมเหม็ดซาร่า ซึ่งหนึ่งในนักเตะที่มีส่วนสำคัญที่ทำให้เดอะเรดทำผลงานเหนือกว่านับตั้งแต่พวกเขามีสกอร์เป็นรอง ก็คือติอาโก้เพราะเขามีส่วนสำคัญในการคุมจังหวะในแผงมิดฟิลด์พร้อมกดดันจนกองกลางเจ้าบ้านทำอะไรไม่ได้เลยสำหรับมิดฟิลด์ชาวสเปนิชทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ทั้งการหาพื้นที่ว่างในแผงกองกลาง การผ่านบอลได้อย่างแม่นยำ การลากบอลหลบคู่ต่อสู้ รวมไปถึงการสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม ฉะนั้นคงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะกล่าวยกย่องผลงานของติอาโก้ เพราะเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมบุก แต่ในขณะเดียวกันในเกมรับก็ไม่ขาดตกบกพร่องเลย ซึ่งก็น่าเสียดายที่ฟอร์มของเจ้าตัวดันมาแจ้งเกิดในช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่น ประเด็นที่สาม วี เอ อาร์ ช่วยพลิกสถานการณ์ของลิเวอร์พูล จริงๆแล้วสถานการณ์ของลิเวอร์พูลอาจจะไม่จบแบบนี้หากจังหวะที่ไคบาติลี่ส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายให้เจ้าบ้านได้ประตูแต่น่าเสียดายที่จังหวะนั้น วี เอ อาร์ เข้ามาช่วยชีวิตเดอะเรดอย่างแท้จริงสำหรับประตูดังกล่าวเกิดขึ้นในจังหวะเตะมุมและเป็นบาตาลี่ที่สัมผัสบอลเป็นคนสุดท้ายก่อนที่มันจะเข้าไปนอนอยู่ก้นตะข่ายแต่น่าเสียดายที่ไมดีนกรรมการได้เช็คกับ วี เอ อาร์ แล้วและไม่ให้ประตูเนื่องจากแมตต์ฟิลลิปไปยืนขวางการเล่นของอลิซงจริงๆแล้วหากมองคร่าวๆหลายคนก็ยังงงว่าทำไมประตูที่บาตาลี่ทำถึงโดนลิบไปทั้งๆที่ทุกมุมเจ้าตัวก็ไม่ได้ล้ำหน้าหรือทำฟาวล์แต่เมื่อพิจารณาอย่างละเอียดในจังหวะที่ฟิลิปไปยืนตรงหน้าอลิซงถือว่ามีส่วนกับเกมทำให้นายทวารหงแดงเสียสมาธินั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เวสต์บรอมไม่ได้ประตูนี้ ประเด็นที่สี่ลุ้นรองเท้าทองคำเข้มข้น ประตูของโมฮัมเหม็ดซาร่าที่ซัดในนาทีที่ สามสิบสาม ส่งผลให้เขาตะบันตะข่ายในเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึง ยี่สิบสอง ประตูเทียบเท่ากับแฮร์รี่เคนดาวยิงไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์สำหรับแมตช์นี้จะว่าไปแล้วบังโมไม่ค่อยมีโอกาสทำประตูมากนักในครึ่งแรกแต่ด้วยการประสานงานอย่างยอดเยี่ยมระหว่างซาร่ากับซาดิโอมาเน่ส่งผลให้ลิเวอร์พูลได้ประตูตีเสมอที่ยอดเยี่ยมจากปลายสตั๊ดของ King of Egypt ซึ่งประตูดังกล่าวนอกจากจะทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นมาตีเสมอได้มันยังเป็นประตูที่ทำให้ซาร่าทำสถิติส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายเทียบเท่ากับแฮร์รี่เคนซึ่งมันทำให้ทั้งคู่รั้งอันดับหนึ่งดาวซันโวในเวลานี้ ประเด็นที่ห้า ท็อปโฟร์เปิดกว้างสำหรับหงแดง หากย้อนไปในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาสาวกเดอะคอปค่อนข้างจะทำใจแล้วว่าอาจจะไม่ได้เห็นทีมรักไปโลดแล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าและยิ่งไปกว่านั้นนับตั้งแต่เข้าปีฉลูลิเวอร์พูลก็เจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากเพราะพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้อย่างที่หวังทำให้โอกาสในการทำอันดับขึ้นไปติดท็อปโฟร์ค่อนข้างจะยากเหลือเกินแต่อย่างไรก็ตามหากมองตามแบบไม่มีอคติผลงานของหงแดงค่อยๆดีขึ้นแบบเงียบๆเพราะแปดเกมหลังสุดในลีกทีมของกุนซือเจอเจนคอปไม่แพ้ใครเลยและเก็บชัยชนะมาได้ถึงหกเกมโดยเกมสำคัญมากๆก็คือการบุกทุบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมันเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับพวกเขาเพิ่มเป็นทวีคูณ และนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจคอบอลทุกๆท่านกันนะครับและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆกับพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารฟุตบอลอัปเดตใหม่จากพวกเรา EPL-MANIA แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ